สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแพนดี้ก็มาแบบโชว์เอวโชว์สะโพกให้เพื่อนๆได้เห็นกันเลยนะคะ ว่าแพนดี้นะคะถึงจะตัวเล็กนะคะ แต่ทำไมถึงมีทั้งเอวและสะโพกนะคะที่ดูผายได้แบบนี้แล้วก็ดูกระชับด้วยค่ะ เพราะอะไรนะคะกับตัวนี้เลยค่ะที่แพนดี้อยากจะมาแนะนำเพื่อนๆเลยนะคะเบลล่าครีมกระชับสะโพก Butt Box Up ตัวนี้เลยค่ะที่แพนดี้นะคะ ใช้นวดเป็นประจำตลอดเลยค่ะ นี่นะคะ ตัวขวดของเขาเป็นแบบนี้นะคะ คือของเขาอะด้วยความที่แพนดี้เป็นคนตัวเล็กนะคะ แต่แพนดี้อะเป็นคนที่แบบอยากมีสะโพกที่ดูผายนะคะ และให้มันดูมีก้นนะคะ แพนดี้ก็เลยหาตัวช่วยก็ตัวนี้เลยค่ะ ที่แพนดี้จะมาแนะนำเพื่อนๆเลยว่ามันเห็นผลจริงๆเลยนะคะ ที่แพนดี้ใช้นวดเป็นประจำเช้าเย็นเลยค่ะ ตัวขวดของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ คือมันง่ายมาก เดี๋ยวแพนดี้จะบีบครีมให้ดูนะคะว่าเราแค่บีบนะคะ ให้เป็นเท่าเหรียญสิบนะคะ แค่นี้เองแล้วเราก็จะนวดวนๆนะคะ เดี๋ยวแพนดี้ขออนุญาตนวดให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยว่า นวดจริงนะคะ ด้วยสารสกัดของเขานะคะ มาจากธรรมชาติ และทำให้สะโพกของเรานะคะ ดูผายขึ้นนะคะ แล้วก็ดูกระชับด้วยที่สำคัญอ่ะมันช่วยในในเรื่องเกี่ยวกับแบบ มันดูแลผิวของเราด้วยนะคะ ให้มัน firm ขึ้นด้วยค่ะ อย่างแพนดี้เนี่ย เป็นคนที่ตัวเล็กแต่ทำไมหุ่นนะคะ และก็สะโพกของแพนดี้ได้ผายแบบนี้ นวดแค่นี้เองเช้าเย็นนะคะ เป็นประจำทุกวันนะคะ ประมาณ ยี่สิบ วันก็จะเริ่มเห็นผลแล้วด้วยแต่เราต้องเป็นคนที่ขยันนวดนะแพนดี้บอกเลย แค่นี้เองนะคะ นี่แพนดี้ก็จะนวดอย่างนี้เลยสองข้างนะคะ อย่างนี้นะคะ นวดวนๆไปนะคะ ความรู้สึกในการนวดมันก็จะมีความรู้สึกอุ่นๆนะคะ อันนี้สามารถใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยนะคะ และที่สำคัญไม่มีการแพ้แน่นอนนะคะ เพราะสารสกัดของเขาเป็นจากธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ นี่เลย แค่นี้เองนะคะ เราก็จะมีสะโพกนะคะ แล้วก็รูปร่างที่ได้ทรวดทรงองค์เอวแบบนี้ ด้วยความที่แพทตี้เป็นคนชอบแต่งตัวนะคะ จะใส่ทั้งเสื้อแบบนี้ ใส่ทั้งเดรสแบบนี้นะคะ ถ้าเรามีสะโพกนะคะที่กระชับนะคะ มันก็จะช่วยยกก้นช่วยยกอะไรเอวของเราได้คลอดได้แบบนี้เลยค่ะ กับตัวนี้เลยค่ะ ที่แพนดี้อยากจะมาแนะนำถ้าใครที่อยากมีสะโพกนะคะ ที่กระชับและ firm นะคะ ที่ได้ทรวดทรงองค์เอวแบบนี้แพนดี้แนะนำตัวนี้เลยค่ะเบลล่าครีมกระชับสะโพก Butt Bot Up ค่ะ